เข้ามา
ขออนุญาตค่ะ ผู้จัดการเรียกหยกมาพบ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เธอสักเหรอหยก
เปล่านะคะ
หืมขนาดนี้แล้วยังจะกล้าโกหกอีกเหรอโยก
อย่านะ
อยู่เฉยๆ
ฝน เธอจะทำอะไรเนี่ย อย่านะ
อยู่เฉยๆผู้จัดการเขาจะได้รู้ความจริงสักที
เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยฝน
นี่ไงคะผู้จัดการรอยสักที่ฝนบอก
หยกขอโทษค่ะ อย่าลงโทษอะไรหยกเลยนะคะ
ฉันเคยบอกไปแล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่ชอบผู้หญิงที่มีรอยสัก
เคยบอกแล้วค่ะ แต่ทำไมถึงไม่ชอบล่ะคะ
ทำไมเนี่ยเหรอ เพราะผู้หญิงที่มีรอยสัก มันแรง มันร้าย มันทำให้ฉัน ต้องเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ
มันทำร้ายจิตใจผู้จัดการขนาดนี้ไล่มันออกเลยค่ะผู้จัดการ
หยกขอโทษจริงๆนะคะ อย่าไล่หยกออกเลยค่ะผู้จัดการ ถ้าไล่หยกออกหยกต้องเดือดร้อนแน่ๆค่ะ
ก็ได้ ฉันไม่ไล่เธอออกก็ได้
เอ้า ทำไมล่ะคะผู้จัดการ มันทำผิดกฎที่ผู้จัดการตั้งไว้นะคะมันก็ต้องโดนไล่ออกสิคะผู้จัดการ
ฉันจะไม่ไล่หยกออก
ผู้จัดการจะไม่ไล่หยกออกจริงๆใช่ไหมคะ
จริงสิ แต่
แต่อะไรเหรอคะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อ พอดีว่าฉันจะมาสมัครงาน ต้องไปทางไหนเหรอคะ
สมัครงานเหรอคะ ต้องไปตรง
เออ มีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่า บริษัทนี้เขาไม่รับคนเพิ่มแล้วหรอคะ
เปล่าค่ะ แต่ว่า ผู้จัดการเขาน่าจะไม่รับคนมีรอยสักนะคะ
อ้าว เหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่คุณลองไปสัมภาษณ์ดูก่อนก็ได้นะคะ เผื่อเขาจะรับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องไปสัมภาษณ์ให้เสียเวลาหรอก พอสัมภาษณ์ไปยังไงผู้จัดการเขาก็ไม่รับ กลับบ้านเธอไปเถอะไป
แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ ถึงรู้ว่าเขาจะไม่รับฉันเข้าทำงาน
ฉันก็เป็นพนักงานที่นี่ไงล่ะ
ก็แค่พนักงาน ไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจสักหน่อยนี่คะ โธ่ก็คิดว่าเป็นใครใหญ่มาจากไหนซะอีก
นี่แก ฉันจะบอกผู้จัดการว่าไม่ต้องรับแกเข้าทำงาน เพราะว่าแกมีรอยสัก แถมยังนิสัยเสียอีกต่างหาก
มีรอยสักแล้วมันผิดตรงไหนคะ เออ แล้วอีกอย่าง คนที่นิสัยเสีย น่าจะเป็นคุณมากกว่าค่ะ
นี่แก แกกล้าว่าฉันเหรอ คุณมาว่าฉันต่อทำไมล่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
อย่ามายุ่ง อยากโดนใช่ไหม ก็มาสิคะ
หยุด เสียงดังอะไรกัน ฉันทำงานอยู่ไม่มีสมาธิแล้วเนี่ย
มีคนมาสมัครงานค่ะผู้จัดการ
ก็แค่มีคนมาสมัครงาน แล้วจะโวยวายกันทำไม
ผู้จัดการคะ ผู้หญิงคนนี้เขามาสมัครงาน แต่เขามีรอยสักค่ะ ฝนก็เลยบอกไปว่าที่นี่ไม่รับ แต่เขาก็เถียงฝนค่ะ แถมเขายังจะทำร้ายฝนอีกนะคะ คนแบบนี้ผู้จัดการยังจะรับเข้าทำงานอยู่อีกเหรอคะ
ผมรับนะ
เออแต่ว่ามันมีรอยสักนะคะ ผู้จัดการจะรับมันมาเป็นพนักงานทำไมคะ
แล้วใครบอกว่าฉันจะรับมาเป็นพนักงาน ฉันจะให้มันไปเป็นแม่บ้านเหมือนกับหยก
แต่
เอาไง ตำแหน่งแม่บ้าน เธอจะทำไหม
ได้ค่ะ ฉันทำอะไรก็ได้
ดี ไม่เรื่องมากดี
อุ๊ย แม่บ้านกับแม่บ้าน
นี่โยกอย่าบอกนะว่าที่เธอมาเป็นแม่บ้านเพราะเธอมีรอยสัก
อืม ใช่
แล้วทำไมผู้จัดการถึงไม่ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักเหรอ
ก็ ผู้จัดการเขาเคยมีแฟนที่มีรอยสัก แล้วก็โดนบอกเลิก ผู้จัดการเขามีปมน่ะ เขาไม่ชอบคนที่มีรอยสัก เพราะเขามองว่าเป็นคนไม่ดี
ฮะ เรื่องแค่นี้นะ
ใช่ แค่นี้แหละ
แต่ฉันว่าไม่เกี่ยวนะ คนที่มีรอยสักไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีซะหน่อย ฉันว่าเราต้องร่วมใจกันไปต่อสู้เพื่อตัวเอง ว่าคนที่มีรอยสักไม่ใช่คนไม่ดีเสมอไป
เราจะทำแบบนั้นได้จริงๆหรอ
ฉันเชื่อ ว่าถ้าเรายืนหยัดในความถูกต้อง สิ่งดีๆจะหนุนนำเราเอง
ขอบคุณนะ ฉันจะลองดู
กาแฟค่ะผู้จัดการ
ขอบใจ เธอนี่มันดีจริงๆ เอาใจใส่เจ้านาย แถมยังไม่มีรอยสัก
ฝนจะไปทำในสิ่งที่ผู้จัดการไม่ชอบได้ยังไงล่ะคะ
เธอเข้ามามีอะไร
ฉันอยากจะขอให้ผู้จัดการพิจารณาดูอีกครั้ง เรื่องรอยสักแล้วก็เรื่องตำแหน่งค่ะ
ไม่ ฉันจะไม่เปลี่ยนใจเด็ดขาด และก็จะไม่มีวันยอมรับเรื่องรอยสักด้วย
แต่ที่ผ่านมาหยกก็ไม่เคยทำให้บริษัทต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ อีกอย่างผลงานที่หยกเคยทำออกไปก็ได้รับการชื่นชมทั้งนั้น มันไม่เห็นจะเกี่ยวกับรอยสักเลยนี่คะ
โยกแกคิดว่าแกเป็นใครถึงกล้ามาสอนผู้จัดการ
ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่นชอบในศิลปะ ฉันก็แค่อยากเอามันมาไว้บนร่างกาย แล้วฉันก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนด้วยค่ะ
โยกเธอกล้ามากนะ ได้ ฉันไล่เธอออก ออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้ ฮะ อะอะไรนะครับ จะไล่ผมออก ทำไมล่ะครับ ผมทำอะไรผิด ลูกสาวท่านประธานไปฟ้อง ใครครับ ใครคือลูกสาวท่านประธาน
ฉันเอง
แกพูดอะไรของแก ฉันไม่เชื่อ
ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ลองถามคุณพ่อฉันดูสิ
เออ จริงเหรอครับท่านประธาน
สรุปยังไงคะผู้จัดการ จริงเหรอเนี่ย
คุณบีมครับผมขอโทษนะครับ
ใช่ค่ะ ฝนก็ขอโทษนะคะ
ฉันจะบอกอะไรพวกคุณให้นะคะ รอยสักไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นคนแบบไหน จิตใจและการกระทำต่างหากที่สำคัญกว่า
คุณบีมผมเข้าใจแล้วครับ ให้โอกาสผมนะครับ
นะคะ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
ไม่ค่ะ เชิญคุณทั้งสองคนออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ ไปสิคะ เชิญ
โถ่ย ถอยไปสิฝน อุ้ยตกงานจนได้ฉัน
ผู้จัดการ
อุ้ย แล้วจะตามมาทำไมเนี่ยฮะจะไปไหนก็ไปสิ
จะไปกับผู้จัดการค่ะ
เฮ้ยรำคาญจริง
โยก
คะคุณบีม
ฉันจะให้เธอเป็นผู้จัดการแทนผู้จัดการคนเก่า
ฮะจริงเหรอคะคุณบีม
จริงสิ ไม่พูดเล่นหรอกนะ
ขอบคุณนะคะคุณบีม ขอบคุณจริงๆค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก